สวัสดีค่ะวันนี้มาเกี่ยวหญ้า ที่สะพานมิตรภาพหนองเรือนะคะ ติดกับแม่น้ำมูลค่ะ นี่ค่ะสวนหญ้า ของเรา พื้นที่ก็ประมาณนี้นะคะ และวันนี้ก็ได้นำต้นยางนา มาปลูกไว้ เผื่อจะได้เห็ดกิน3ต้นค่ะที่เราปลูกที่นำมาปลูก นี่ค่ะ เมื่อถ้า เขา โต ขึ้นก็จะหา เจ้าตัวนี้ก็มาเป็นเพื่อนทุกครั้งนะคะที่ไปไหน เราก็จะวิ่งตาม แล้วก็มานอนรอในสภาพแบบนี้เลยค่ะ โอเลี้ยง โอเลี้ยง โอ้ยคุณเธอขี้เกียจมากเลยเนาะ ดูสิบิดขี้เกียจด้วย มานอน ไม่รู้ไปอดหลับอดนอน เกี่ยวหญ้าก่อนนะคะ มาค่ะมาช่วยหน่อยเพื่อนๆ คนทาสวัวก็ลำบากเนาะเพื่อนๆ หญ้ารูซี่ เกี่ยวหญ้าด้วยเคียว มันง่ายสำหรับ ที่เรา นำใส่ให้วัวด้วย นี่ก็กรวดค่ะก้อนหิน อันตรายมากค่ะถ้าตัดกับเครื่อง ซึ่งแต่ก่อนบริเวณนี้เขาก็ขอ ตอนเขา ทำผนัง เขามาขอเป็น ที่ เทหิน พักทราย และนี่ก็อีกก้อนนะคะเนี่ย รู้สึกว่าก้อนจะใหญ่นิดนึง นี่ค่ะ อันตรายมากค่ะถ้าตัดเครื่อง ก็เลยต้องปลอดภัยไว้ก่อน ตัวเกี่ยวหญ้าก่อนนะคะเพื่อนๆ บรามันบวกโบ๊ทมั้งคะเนี่ยไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์ ซื้อเขามาค่ะ นี่ก็แม่ลูกของเขาค่ะ วันนี้ไม่ได้ปล่อยนะคะ ให้เขาอยู่ในคอกอากาศร้อนมาก ดูสิคะเขากินหญ้าดีมากเลยค่ะ วันนี้ ไปเกี่ยวหญ้ารูซี่ที่เราปลูกไว้ ติดกับแม่น้ำมูล มาให้เขากิน อากาศร้อนค่ะ หลังจากพายุเข้า นี่ค่ะหญ้าที่เราไปเกี่ยวมาเมื่อเช้า 1 คันรถเข็นค่ะ ที่จะให้กินวันนี้